วันนี้มาทำน้ำตกหมูกันครับ ใช้หมูสันคอนะครับ จะได้นุ่มๆครับ เป็นเพื่อจะเอาหมูไปหมักก็ได้นะครับ จากนั้นนำมาย่างหรือทอดนะครับ ในกระทะครับ ให้หอมๆนะครับ เอาให้ออกเกรียมนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วตักมาพักนะครับ ให้มันเย็นก่อนนะ จากนั้นครับ ปลอกหอมแดงครับ สัก สามสี่ หัวก็ได้นะครับ ตามชอบเลยครับ ใช้มีดเล็กปลอกนะครับ มันจะได้ปลอกง่ายๆครับ นี่ผมใส่แค่สามหัวนะครับ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะๆเลยนะครับ เสร็จแล้วมาหั่นต้นหอมครับ หั่นครึ่งแบบนี้นะครับ แล้วค่อยมาทบกันแล้วก็หั่นทีเดียวครับ จะได้ประหยัดเวลานะครับ มาซอยหอมแดงต่อครับ ถ้าบ้านไหนมีที่ดูดควันนะครับ ก็เปิดด้วยนะครับ จะได้ไม่แสบตาครับ เรียบร้อยครับ มาซอยหมูต่อครับ จะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ผมชอบชิ้นเล็กประมาณนี้นะครับ หมูมันๆแบบนี้อร่อยครับ สันคอผมว่าทำอร่อยสุดแล้วครับ มันจะมีมันแทรกเยอะสุดนะครับ แต่ใครชอบเนื้อส่วนไหนก็ใช้ได้หมดนะครับ อันนี้ไม่มีผิดถูกนะครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะครับ พริกนะครับ ใช้พริกป่นก็พอแล้วนะครับ เอาไปใส่ในกระทะที่ย่างเมื่อกี้เลยนะครับ จะได้หอมๆนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนกระทะบ่อยครับ ทำกินเอง ใส่หมูลงไปเลยครับ คลุกเคล้าสักหน่อยนะครับ ใส่รสดีไปนิดนึงนะครับ เริ่มหอมแล้วครับ ใส่น้ำเปล่าไปสักหน่อยครับ ให้มันพอคลุกคลิกนะครับ น้ำตาลครับ ข้าวคั่วนะครับ ผมจะใส่ในตอนนี้เลยนะครับ ผมชอบให้มันข้นๆนะครับ จากนั้นใส่ต้นหอม หอมแดงนะครับ นี่ผมแบ่งไว้ทำให้เด็กด้วยนะครับ เลยจะไม่ใส่หมดครับ น้ำปลาครับ น้ำปลาใส่ทีหลังนะครับ ชิมไปปรุงไปนะครับ น้ำมะนาวครับ ขั้นตอนนี้ปิดแก๊สได้เลยนะครับ อืม หอมแล้วนะครับ กินกับข้าวเหนียวอร่อยมากเลยนะครับ ผมชอบข้นๆแบบนี้นะครับ นี่ เรียบร้อยพร้อมกินแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ